ธนกร พลภักดีนะครับ เป็นนักวิเทศสัมพันธ์จากคณะ ITD ครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ความรู้เรื่องขั้นตอน ข้อมูล พื้นฐานต่างๆ เวลาเราถูกอนุมัติตัวไปปฏิบัติราชการณต่างประเทศ อย่างเคสของผมเนี่ยครับ เป็น ถูกส่งไป ร่วมโครงการปฏิบัติการที่สาธารณรัฐอินโดนีเซียครับ ตั๋วที่ได้มาก็จะเป็นต้องไปเช็คอินที่ สนามบินดอนเมืองครับผม อย่างน้อยก็คือให้เตรียมเวลาล่วงหน้าก่อนเวลาเดินทาง 3 ชั่วโมงครับ ขอให้ถึงสนามบินครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมไปด้วย ก็จะมีพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางครับ แล้วก็ในอีเมลเราจะมีตัวของ Flight Ticket อยู่ แนะนำว่าให้ปริ้น ที่เป็นแบบกระดาษไปด้วยครับ เผื่อมีเหตุขัดข้องทางดิจิทัลครับ สิ่งของต้องห้ามที่ห้ามนำขึ้นโดยสากลนะครับผมก็จะเป็น บรรจุภัณฑ์ที่เป็นของเหลวที่มีปริมาตรมากกว่า 100 มิลลิลิตรครับ อาวุธของมีคม วัตถุระเบิด สารไวไฟ สารประหลอด รวมถึง แบตสำรองที่เป็นลิเธียม ความจุมากกว่า 32,000 มิลลิแอมป์ครับ อย่างที่ต้องตระหนักกันก่อนเลยคืออินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นประเทศมุสลิม หากเราจะ นำ carry ของสิ่งใด ๆ ให้คำนึงถึงกฎของมุสลิมด้วยครับ อย่างบางท่านที่ต้องไปปฏิบัติงานมากกว่า 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ อาจจะมีบางท่านที่ต้องการประกอบอาหารเอง ขอให้คำนึงถึงวัตถุดิบ ที่ไม่ใช่ฮาลาลด้วยว่ามีความสุ่มเสี่ยงอันตรายต่อการถูก ผิดกฎของเขาอะครับผม ค่าเงิน อัตราแลกเปลี่ยนของ ค่าเงินอินโดนีเซียรูเปียจะ อยู่ที่ 1 บาทไทยเท่ากับประมาณ 400 ไปปลายถึง 500 อินโดนีเซียรูเปียครับ การชำระเงินที่นู่นสามารถใช้เงินสดได้นิดหน่อย เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสังคมไร้เงินสด เกิน 90% ครับผม ช่องทางชำระทางเลือกนะครับ ก็จะมีบัตรเครดิต Visa Mastercard และสิ่งที่พบมาเป็นประสบการณ์ตัวเองเลยนะครับ ก็จะเป็นแอปธนาคารของประเทศไทยเราเนี่ยครับ สามารถสแกนผ่าน QR Code ชำระได้เลย โดยที่ตัวธนาคารเราครับ จะทำการ คำนวณอัตราแลกเปลี่ยนและเรากดสแกนได้เลยครับผม ส่วนการเดินทางในสาธารณรัฐอินโดนีเซียแบบส่วนตัวนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ Grab เนื่องจาก ค่าใช้จ่ายถูกมากๆครับ Grab ของเขาเป็น Grab Car ในราคาที่ค่อนข้างสูสีกับ Grab มอเตอร์ไซค์ในบ้านเรา ปลอดภัยกว่าครับผม แนะนำว่าให้โหลดแอปล่วงหน้าไปเลย แล้วก็ทำการผูกบัตรเครดิตช่องทางชำระเงินไว้ได้เลยครับ เพื่อความสะดวกในการเดินทางครับ ปลั๊กไฟ ไม่เหมือนบ้านเราครับ ของเขาจะเป็น Type C Type F แนะนำว่าต้องมี ตัว Universal Adapter ครับ กับปลั๊กพ่วงไปด้วยเลย เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ สามารถเปิดโรมมิ่งจากไทยไปได้ แต่ว่าสำหรับท่านที่ต้องการประหยัดงบประมาณนะครับ ซิมท้องถิ่นได้รับคำแนะนำจาก เพื่อนร่วมเดินทางที่เป็นชาวอินโดครับผมแนะนำว่าเป็นเครือข่ายเทลคอมเซล เปิดใช้อยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์ ราคารวมทั้งหมดไม่เกิน 100 บาทไทยครับ สภาพอากาศที่อินโดนีเซียเป็นร้อนชื้น แล้วก็ฝนตกชุกครับผมสำหรับท่านที่ต้องไปปฏิบัติการณประเทศนี้แนะนำว่าต้องพกร่มหรือเสื้อกันฝนไว้ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการให้เวลาในวันนี้ครับผม